สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Sokao channel เช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้ครับเราจะ ไปไหนกันดี วันนี้เราจะไป เอ่อนะครับ <laughs> ก็ ขอแพงหน่อย ที่จริงว่าจะทำฟาร์มแกะเลยนะครับผมแต่ว่าคือ ของมันไม่พร้อมเนาะก็คือจะทำฟาร์มแกะสีใช่ป่ะแต่ว่าเออ เรามีสีไม่ครบนะครับผมโอเค งั้นเราก็จะไปหมู่บ้าน npc กันนะครับผมก็จะไป ที่มัน เป็นแบบไปเอาไปเก็บแคปตัสเออพูดผิดนะครับแต่ก่อนจะไปครับดู ดูนี่ก่อนครับผม ผมได้ enchant ของเนาะ pickaxe กันเนี่ย fortune สามนะครับผม แล้วก็ pickaxe เทพนะครับผม pickaxe เทพอันนึง เอ่อ pickaxe เนี่ยอันเนี้ย pickaxe pickaxe เหล็กอ่ะอันนี้เทพมากเลยนะครับผมขุด ขุดยังกับครีเอทีฟครับผมป๊อกป๊อกป๊อกเลยนะครับผม ก็ ที่ ตื่นเต้นก็คือ fortune สามนะครับผมก็เนี่ยไอ้ fortune สามเนี่ย นะครับผมนี่เด้งไปเด้งมาอยู่เนี่ยนะ คือมันแบบโอ้โห ไม่อยากพากครับไปดู diamond กันครับผม diamond นะครับ อ่า diamond ยี่สิบแปดก้อนซึ่งได้มาใหม่อีกนะครับผม สิบเจ็ดก้อนนะครับผม สิบเจ็ดก้อนแหละอ่ะได้เป็นยังไงดูภาพที่หน้าจอครับผม ก็คือผมได้ไปแอบไปลงเหมืองมาแล้วผมก็อย่างที่เห็นนะผมก็ ขุดเนี่ยโป๊ะแรกเนี่ย โป๊ะแรกนี่ไม่รู้เท่าไหร่แต่เยอะมากเลยก็คือประมาณสาม สามหรือสี่บล็อกนี่แหละก็คือทั้งหมดในภาพที่ผมขึ้นหน้าจอก็คือ สี่โป๊กนะครับผมก็คือ diamond สี่ก้อนนะครับผมสิบเจ็ดอันนะครับผม ก็สุดยอดมากนะ ก็สำหรับฟาร์มแกะเราก็ พักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องหาสีให้ครบก่อนเนาะหาคือหาแม่สีมันครบก่อนซึ่งตอนนี้ก็ขาดสี เขียวอยู่นะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ใช้ไอ้ silk touch เนี่ยครับผม silk touch เนี่ยขุดนะครับผมมันก็ได้เป็นบล็อก เนี่ยบล็อกไอ้นี่แหละ บล็อกเอ่อ บล็อกดินที่มีหญ้านะผมก็คือ silk touch ก็คือขุดแบบ เอ่อ เพิ่มความนุ่มนวลในการขุดนะครับผม เสียงอะไรเอ่ย แงกๆแถวนี้โอเคเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป หมู่บ้าน npc กันนะครับผมโอเค ก็เอา pickaxe เหล็กกากๆไปอันนึงดาบอันนึงแล้วก็ ขวานอันนึงนะครับเผื่อมีอะไรต้องใช้เนาะ ดาบยังไม่ enchant เลย enchant สักหน่อยไหม สักหน่อยได้อะไรช่างมันนะครับผมโอเค อ่ะ อ่ะขึ้นไป แชวบปับอ่ะ นะครับหนึ่งสองอันนี้เลเวลไม่ถึงแล้วเลเวลเหลือแค่สิบสองนะครับผมก็ unbreaking อ่ะ เอ่อเฟฟแอนด์ปิดหนึ่งอ่า เลเวลไม่ถึงครับผม <laughs> ช่างมัน ใช้อันนี้แหละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอา ท็อตอ่ะเอาท็อตไปหน่อยนะครับผม ซึ่งอนาคตเราก็จะ ทำฟาร์ม iron golem นะครับผมก็ ระหว่างฟาร์มแกะกับฟาร์ม iron golem นะครับผมผมจะเลือกทำฟาร์ม iron golem ก่อนนะครับผม ที่ได้บอกน้องๆไปว่าจะทำฟาร์มแกะก่อนไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ฟาร์มแกะที่ผมจะทำ มันใช้เหล็กค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะทำ iron golem ฟาร์มก่อนนะครับผมนะ แล้วจะเอา ไอ้นี่มาทำอะไรครับ lapis อ่ะช่างมันนะครับผม โอเคเราจะไปหมู่บ้าน nbc กันนะครับผม โอเค วิ่งตาม แสงทอดอันนี้ไปนะครับผม อ่ะ โอเคเราจะไปเก็บแคปตัสแล้วก็ไปดู ของที่หมู่บ้าน nbc ด้วยครับผม โอ้ตรงนี้เหมือนกับดักเลยนะ อ่ะโอเค ปั๊บปั๊บอ่า ไป แสงทอดนำทางสว่างสดใสอยู่ไหนแล้วเอ่ย เออ ท็อตอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยท็อตหายไปไหน เดี๋ยวนะ ปั๊บปั๊บปั๊บแถวนี้แหละ ยังไม่ทันไรเลยครับหลงทางแล้ว โอเควิ่งกลับไปที่เดิมก่อน เยดโด <laughs> ซึ่งผมก็ปักไว้นานแล้วแหละตั้งแต่ผมออก สำรวจนานแล้วนะครับผมประมาณหลาย อี พี แล้วแหละ เอ่อท็อตมันอยู่ตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นเหมืองข้างล่าง ท็อตไว้ตรงนี้ เอ่อปั๊บปั๊บขึ้นไปดูข้างบน อ๋อนี่ครับโอ้โหวิ่งผิดทางนะครับผม โอเค ไปกันเลย ตามแสงท็อตไป นะครับ ซึ่งตอนนี้ทงทงฐานฐาน redstone นี้ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม <laughs> Efficiency สามครับผม ยอดมากเลยนะครับผมและต่อไปก็คือการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ดูว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเลเวลเราน้อยแล้วนะครับผมเราก็ไม่เสียดายอะไรทั้งสิ้นนะครับผม นะครับ แล้วมันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยครับ ซึ่งทะเลทรายนั้นเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าโหดมากนะผม โอเค อ่ะ วิ่งไป โอ้ยนู่นครับผม โคตรจะไกลนะครับผม และพระอาทิตย์ก็ได้ตกดินเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม ต่อไปก็คือ monster นะครับผม อ่ะ ซึ่ง ผมกลัวอย่างเดียวครับ monster เด็กครับ ผมเป็นคนที่สู้ monster เด็กไม่ค่อยได้นะครับผม โอเค แต่มันมืดก็ดีนะ เพราะว่าเราจะ วิ่งตามแสงทอร์ชได้ถูกต้องถูกต้องนะครับผม โอเค ก็มาเจอกับทะเลทราย ซึ่งข้างหน้าก็มี แมงมุม เกิดเร็วจัง เกิดเร็วจังนะครับผม โอเค ก็ขึ้นไปตรงนี้ครับผม ปึ๊บ อ่า เราก็เจอกับ อ่า ซึ่งแบบนี้นี่เราจะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับผม ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ระเบิดตุ้ม ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันระเบิดไป ว่ามันสู้ยากเนาะ ผมก็สู้ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ผมไม่ใช่สาย พี วี พี นะครับ โอเค แคปตัสนะครับ โอเค วิ่งยาวๆไปเลย ซึ่ง เรามาอย่างนี้ครับผม โอกาสที่ โอกาสที่ไอ เอ็น พี ซี จะสูญพันธุ์นี่มีสูงนะครับผม เพราะว่าเราต้อง ปกป้องแล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่า ปกป้องใครไม่ค่อยได้ครับผม ค่อนข้างกากนะ งั้นเราก็ต้อง ปักท็อตให้มันสว่างสวยครับผม ซึ่ง skeleton ครับ จะเอ เจอกันแล้วนะผม โอเค แมงมุมครับ แมงมุม เอาแมงมุมติดแคปตัสตาย เอาไม่ เอา เอาพวก เฮ้ย โง่วะเนี่ย ที่ทำนี่โง่วะ ถามจริง อ้าว นั่นอีกตัวหนึ่ง เอ้ย อ่ะ มันใกล้ตายแล้วครับผม อะไร อีกดอก เอ้ย นี่ เฮ้ย skeleton ไอ้บ้า โอเค ปักท็อตกันเลย คืนนี้ ไม่มีการกลัวใดๆทั้งสิ้น ซึ่งชุดเกราะก็ยังใส่อันเดิมอยู่นะผม เอ้ย เสียง เงี้ยแน่ เอ้ย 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 เอ้ยชอ อะไร ยิงเข้าไหมเนี่ย ยิงเข้าไหมเนี่ย skeleton เฮ้ย ไปไหนเข้าบ้านดีวะ อีดอก โอ้ หงุดหงิดแล้วผม ก็รู้ว่ามันมืดอยู่นะครับ แล้วจะออกมาทำไมครับผม อ่ะ จากนั้นก็ skeleton อีกนะครับผม อ่ะ โอเค เราจะปักไฟให้หมู่บ้านนายนะ ซึ่งนายมีแต่ข้าวให้เราเหรอ อื่นให้เราด้วยไหม โอเค อ่ะดีนะครับผมมางวดก่อน อุ้ย อุ้ย โอ้เอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า เอ้ย เอ้ย อะไรอะไรโอ้ยเอ้ย โอ้ โอเค ซึ่งมันมี เอ็น พี ซี กี่ตัวครับเนี่ย ว่าโอ้อยู่ในนี่หมดเลย เป็นบ้านหลังเดียวที่มีไฟนะครับผม โอเค งั้นเราจะ <laughs> ทำประตูให้ เอ็น พี ซี นะครับผมโดยการขุดฟาร์มของมันนี่แหละครับ <laughs> โอเค สอง เพราะว่าเราคงไม่ไปตัดไม้แบบกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนาะ โอเค นะครับ อ่ะบ้านหลังนี้มีไฟยัง บ้านหลังนี้มีไฟอยู่นะครับผมแต่ตรงนี้ก็มืดปักทับไปตรงนี้เลย โอเคโอเค บ้าน blacksmith อยู่ไหนครับบ้านโต๊ะ enchant บ้านโต๊ะหนังสือ อืม มีไหมไม่มีนะครับผม ไม่มีโต๊ะหนังสือเลยนะครับผม แต่ว่ามี บ้านนี้มีอะไรไหม เอ็น พี ซี บ้านนี้ทำไมมัน อยู่มืดอย่างนี้ครับผมอ่ะ ดีนะทอดมานะครับผมโอเค ปักทอดไปนะครับอ่ะ แถวนี้มันก็เกิดไม่ได้แล้วแหละนะ นี่พวกนาย นายทำไมมาอยู่นี่คนเดียวมืดๆล่ะเราขออยู่ด้วยคนนะ เราก็กลัวเหมือนกัน โอเค ไม่ไม่เราจะเข้าโบสถ์นะ มืดอย่างนี้มันต้องเข้าโบสถ์นะปิดประตู ปิดประตูสิ อ่ะโอเค เราจะเพื่อไม่เป็นการเป็นแบบว่ากิกะนะครับผมเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม อ่า อ่าโอเคเราก็จะ ตรงนี้ครับปลอดภัยครับปั๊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 บอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บโอเค เราก็จะครับประตูกันตรงนี้นะครับผม ตู้ โอเคประตูหกบานนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปข้างบนแป๊บนึงนะครับผมไปดูความปลอดภัยก่อนนะครับผม ปักท็อตสว่างหรือยังอ่ะสว่างแล้วเหลือฝั่งไหน เอ่อเดี๋ยวฝั่งโน้นนะครับฝั่งภูเขาครับผม โอเค ก็ได้แคปตัดนะ แล้วก็ไม่มีของให้ผมอีกเลยเหรอครับ เยี่ยมครับผมโอเค เราจะไปปักท็อตฝั่งโน้นนะครับผม ก็ ทำไมบ้านพวกนายนี่อยู่แบบเรียงกันดีจังเลยเนี่ยฮะ เนาะผมสังเกตนะว่าบ้านมันอยู่เรียงกันดีเกินไปนะครับผม จริง เอ็ม ซี มันสร้างบ้านแบบไม่เป็นระเบียบขนาดนี้นะครับผม โอเค ดี skeleton สวัสดี skeleton อ่ะ ดีเราอยากสู้กับนายอ่ะ ลบไปยัง เอียงเอาโอ้โหโคตรกาก <laughs> เออยิงไม่โดนครับเมื่อกี้ โอ้แสดงว่าผมโดดหลบได้เนี่ย งอ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะปล่อยนะครับ เอ็น พี ซี พวกนี้อ่ะ โอเค ไอมีทางแบบนี้นี่มันไปหมู่บ้านอื่นได้เหรอครับผมโอเค อ่าตรงนั้นมันมืดอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่ข้าวนี่นา ขอขอทุบหน่อย เอาหู ขอบคุณครับ ยังดีครับมีมันฝรั่งให้นะครับผมโปเตโต้เนาะ โปเตโต้มาเองเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวปักท็อตตรงนี้หน่อยอ้า โอเคโอเคปักท็อตตรงนี้อ่า อันอิชะอ่าอ่า อ่าโอเควิ่งปักไฟตรงนี้หน่อย โอเคเพื่อความสว่างเลยไป นะครับอันนี้ก็มืด อ่าโอเคน่าจะ เอ็ม ซี พวกนี้น่าจะปลอดภัยใน ระดับหนึ่งแล้วนะครับผมโอเคแคปตัสมา อ่า สวัสดี skeleton สวัสดี skeleton โอ้ย ไปยังโอ้โห สู้กับเราเหรอนายจะสู้กับเราเหรออุ้ยแม่มด โอ้ยอยากอยากโดนครับอยากได้อยากโดนครับแม่มด ไม่เคยเห็นครับเป็นยังไง ย่อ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 บอกไงแม่มดโอ้อ้าว โอ้โคตรจะกาก <laughs> กากกว่า skeleton อีกครับผม โอ้ โอเคมาก่อน นะแมงมุม เราต้องการใยของนายนะ นะตอนนี้เดือดแล้วผมไม่กลัวแล้วครับผม ไปยังยังว่าไงว่าไง ว่าไงบวกเขาบวกเขาลุย ว่าไงว่าไง โอเค จะช้าแล้วโอ้โห ลูกพี่เอ้ยถ้าจะไปเกิดขนาดนั้นนะ อันนี้มาเนี่ย เฮ้ย ลงมาเนี่ย อ้าวไม่ลง ไม่ลงเหรอ ไม่ลงเหรอ ร้องร้องเหรอ ร้องทำไมโอ้โหดับอนาถ มัน ไม่มีไฟแต่ข้างบนเนี่ย โอ้โหมันยังจะมาเกิดตรงนี้อีกเนาะลูกพี่ โอเคออกมา เย็ดโด มาแล้วครับ แสงสว่างจากแดนไกล นะครับมันก็แดนไกลจริงๆนะดวงอาทิตย์นะ เอ้ยเช้าแล้วออกมา อุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษ ขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เอออย่ามั่วอย่ามั่ว มันฝรั่ง เดี๋ยวขอมันฝรั่งกลับบ้านก่อนอย่าเพิ่งเก็บ ผมออกมา มาลุยมันฝรั่งเลย เดี๋ยวนะมีกระดูกวะฮะมีมีบนมิว นะครับขอ โอเคเหลือไว้ไปทำสีด้วยอาหาร ปั๊บปั๊บ ไม่ได้ไม่ได้ปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ได้ไม่ได้ปั๊บปั๊บ ไม่ได้ไม่ได้ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกให้คืนนะครับ อ่ะเออปลูกเยี่ยม ปลูกอะไรอ่ะ ปลูกอะไรเพื่อน ปลูกอะไรนายปลูกอะไร โอ้ปลูกข้าว นายจะปลูกข้าวทำไม โอเคได้แคปตัส สามอันนะผมแล้วก็ อนาคตก็เดี๋ยวก็คงจะมาเคลื่อนย้ายอีเจ้าพวกนี้นะผมไปทำฟาร์มกันนะ นะครับก็เป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่ไม่มีหาอะไรให้ผมเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ค่อนข้างจะเคืองอยู่นะ โอเคนะ คือนึกว่าจะมีแบบ blacksmith อะไรอย่างนี้นะผมโอ้โหผมอุตส่าห์หากันเป็นชาติเลยนะ กว่าจะเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อันนี้ครับผมซึ่ง ซึ่งผมหาจนแบบว่าถอดใจแล้วแหละเนาะว่าจะไม่หาแล้วนะว่าจะแบบรักษาซอมบี้ เอ็น พี ซี เอานะผมแต่ก็ วิ่งไปวิ่งมาก็มาเจอเนาะก็โอเคนะผมประชากรของพวกเขาก็มีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวบ้านมีกี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหลังนะครับผม มีบ้านอยู่หกหลังนะก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาประตูไปใส่ให้นะ เผื่อพวกนายจะเกิดเพิ่มนะ โอเคไม่ไม่ไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ให้เขาหรอกนะ เราก็เอาประตูกลับบ้านไป ซึ่ง แคปตัสมันมีประโยชน์อย่างหนึ่งใช่ปะ เป็นถังขยะได้ใช่ปะ เออได้จริงด้วย นะครับโอเคเดี๋ยวก็จะไป ทำถังขยะไว้ที่บ้านเรานะครับผมโอเควิ่งมาดูตรงนี้หน่อยโอ้ สวยงามมากครับผม สวยงามมากมันสวยงามมากดูดิ โอเคโอ้แคปตัสโอ้ยไม่ใช่แคปตัส <laughs> นึกว่าแคปตัสโอ้ลูกพี่ว่าไงเดี๋ยว โอ้ยพึ่งอย่าพึ่ง โดน damage ไปหน่อยเป็นไง โดน damage ไปหน่อยเป็นไง ตี เออเออเออ เสียงอ๋อเสียงมันจะตาย โอเคเราจะเก็บแคปตัสไปเยอะๆเพราะว่า แคปตัสมันจะแบบมันจะเป็นหัวเชื้อในการผสม เอ่อสีแล้วผมได้หลายอย่างเนาะ แต่ฟาร์มแกะก็ไว้หลังฟาร์มทองแล้วกันเนาะเอ้ยหลังฟาร์มเหล็กแล้วกันนะครับขอทำฟาร์มเหล็ก อ่าประมาณนั้นนะผมก็ โอเคนะครับผมเราก็จะกลับกันแล้วนะผมก็ อี พี หน้า น่าจะไปสร้างฟาร์มเอ่อฟาร์ม เอ็น พี ซี เนาะเดี๋ยวเราก็มาลาก เอ็น พี ซี ไปกันนะผมซึ่งผมว่าต้องใช้แบบ รางรถไฟเยอะมากแล้วผม ขนาดผมปักท็อตผมยังปักตั้ง เอ่อ หลายเลยนะครับผมก็ พูด biome นี้สวยมากเลยนะทำไมผมไม่มาเกิดแถวนี้เนี่ย เออ ดูดิ สวยมากเลยนะดูดิ มีแต่ภูเขาผมชอบมากเลยครับภูเขามันมองแล้วมันเป็นแบบว่า เหมือนไม่ได้มอง map ธรรมดาเหมือนเป็น map โอ้ สวยโอเคนะครับผม เสน่ห์ของ Minecraft ครับผมก็สิ่งที่หลายคนชอบเนาะ บางคนก็บอกเออบงเป็นบล็อกธรรมดา ไม่มีแต่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่จริง Minecraft มันมีอะไรเยอะแยะมากมายครับผมที่เป็นแบบ เป็นเสน่ห์ในตัวมันอยู่นะครับผมซึ่ง ท็อต <laughs> ซึ่งก็ เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วเพลินนะชอบมากเลยครับผมยิ่งได้มา cast ให้ท่านผู้ชมแบบ รับชมด้วยนะครับผมยิ่งเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผมโอเคนะ ก็ เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็ได้แคปตัสแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็เจอผมมา เอ็น พี ซี ด้วยเดี๋ยวก็ จะได้มาลาก เอ็น พี ซี กลับบ้านเรานะครับผม นะสวัสดี เอ็น พี ซี วิลเลียม ซอมบี้วิลเลียมเราจะไม่ฆ่านายนะ เราจะปล่อยให้นาย ไปตามยถากรรมของนายนะเอาเนื้อเน่ามาให้เรานะ โอเคนะ ก็ จะกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าเนาะเอาไว้เดี๋ยวผมวิ่งกลับบ้านคนเดียวเองครับผมซึ่ง part หน้าเราจะ มาทำการเคลื่อนย้าย เอ็น พี ซี พวกนี้กลับบ้านกันนะครับผมเพื่อไปทำฟาร์ม เอ็น พี ซี เนาะ เราก็จะได้ทำฟาร์ม iron golem นะครับผมเพื่อเราจะได้มีเหล็กไปทำ hopper hopper ทำรางรถไฟนะครับผม วิ่งไปไหนก็ว่ากันไปที่จริงขุดก็ได้แหละแต่ว่า คือขุดมันต้องเอาไปเผาใช่ป่ะเอาไปเผาอะไรอีกนะครับ ซึ่งเราแช่ไมโครเวฟโดยฟาร์ม iron golem ดีกว่านะผมว่านะ เปิดเกมทิ้งไว้แล้วก็ดูนงดูหนังเพลินๆไปนะครับผม ฮะตอนนี้ก็จะได้เวลาดูหนังช่องเจ็ดแล้วนะผมชาติพยัคฆ์เนาะ กำลังมันนะครับผมพระเอกกำลังเก่งนะผมโอเคนะไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบาย